สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับkritconfirmนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงราศีที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์เรียกได้ว่าเด่นในด้านนี้ที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจะมีด้วยกันอยู่สามราศีครับเป็นราศีที่ดวงด้านผู้ใหญ่จะดีมากๆเรียกได้ว่าดีสุดๆเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เลยเป็นจุดแข็งจุดดีที่สุดสามราศีนี้ครับจะเป็นราศีไหนต้องติดตามครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกดแชร์ก่อนเลยครับการกดแชร์นั้นนะครับจะทำให้ท่านเองเก็บเอาไว้ดูได้แล้วก็ยังจะแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นด้วยนะครับใครที่กดแชร์คลิปนี้นะฮะขอให้ท่านร่ำรวยขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าจับเงินแสนเงินล้านกดสองแชร์ขอให้รวยร้อยล้านพันล้านครับสามราศีที่ดวงผู้ใหญ่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับเอาละผมจะสาธยายคุณความดีของสามราศีนี้ก่อนนะครับสามราศีนี้เนี่ยในช่วงปีหกสี่ครับเป็นสามราศีที่ควรจะเข้าหาผู้ใหญ่ควรจะทำธุรกิจเกี่ยวแก่ผู้ใหญ่คบสมาคมดูใจเลือกเป็นแฟนจะดีที่สุดคือเรียกได้ว่าคบคนอายุมากกว่ารวยคบคนอายุมากกว่าเฮงคบคนอายุมากกว่าเขาช่วยเหลือได้แฟนอายุมากกว่าเจริญก้าวหน้าได้คนดีถึงแม้บางคนสาวๆบางคนนะฮะอาจจะต้องเจอพ่อไม้แม่ไม้แต่ถ้าอายุมากกว่าถือว่าเด่นครับมันจะมีด้วยกันอยู่สามราศีเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเด่นสุดๆทีเดียวนะฮะในดวงชะตานั่นได้แก่สามราศีนี้คือราศีแรกเลยครับราศีธนูครับราศีธนูนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีมากๆเด่นสุดๆครับราศีที่สองครับได้แก่ราศีมิถุนครับราศีมิถุนนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตรงจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงกลางปีนะครับดาวพฤหัสโคจรดีสุดๆครับเข้าตำแหน่งสุภะเด่นดีมีความก้าวหน้าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเจือจุนอุปถัมภ์ค้ำชูครับแล้วราศีสุดท้ายราศีที่สามครับได้แก่ราศีกุมครับราศีกุมที่ดาวพฤหัสเข้าทับเต็มๆตั้งแต่ช่วงหลังเมษาไปนี่ถือว่าเด่นสุดๆเลยนะครับเด่นจริงๆสำหรับราศีกุมครับเพราะนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าสามราศีธนูมิถุนกุมสามราศีนี้จะเป็นราศีที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำอะไรเกี่ยวแก่ผู้ใหญ่เจริญก้าวหน้าคบผู้ใหญ่มีเพื่อนเป็นคนอายุมากกว่าจะดีทั้งสิ้นทั้งปวงคอนเฟิร์มครับต้องบอกว่าเพจของkritconfirm แล้วก็ช่องkritconfirmนั้นนะครับจะมีเรื่องราวของปี หกสี่ ให้ท่านเรียกได้ว่าละเอียดยาวๆรู้กันแบบก่อนใครละเอียดทุกแง่มุมอย่างแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับฝากกดติดตามอย่าลืมมอบดาวให้กับkritconfirmด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะกราบขอบพระคุณตรงนี้มากเลยนะฮะอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้กดโทรเข้ามาเลยฮะหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ย้ำอีกครั้งฮะกดโทรเข้ามาเลยนะฮะหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทราแล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำสุริยันจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับในหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีมากๆ สิบสองนาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบในฤกษ์ดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสามที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาของผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือเลยฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนงี้นะฮะสักสิบทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวกับ kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่านที่ดูในขณะนี้นะครับผมรบกวนขอหนึ่งแชร์ครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ